ของโลก
มึงอ่านภาษาไทยเป็นภาษาไทยหรือเปล่าวะกูอยาก
แม่
เวอร์วัน
จะรู้
ดาวคุณบุกนี่
ภาษาไทยกดหนึ่งเหรอ
<laughs>
เมื่อวางกัน
โฟโตมอฟอร์จินีนิ
โอ้โห
โฟโตมอโฟอะไรโฟโตมอโฟเจเนนิ
อะไรนะ ข้อสามอะนะ
เฮ็ด ยังมีเขาโครงอยู่อ่ะอันนี้
เจ็ด
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ่านถูกสักทีนะไอ้เหี้ย
หนึ่งตัวเท่าไอ้เหี้ย
ไอ้สัส พอ พอละ
ไอ้เหี้ยหนึ่งตัวเท่า เย้เย็ดแค่
ไอโฟนข้อเก้าตอบแล้วโฟน
เออ คอการการเรียนการเลื้อยพันหลัก
อะไรของมึง
เหี้ย
มึงตกภาษาไทยหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยกูหาต่อไม่ได้กูติดอยู่ที่มันเท่า
สัตว์
อะไรมันจะขัดจมูก
คัด
ขัดจมูกขัด
ไป
คัดจมูก
จมูกพ่อมึงอะ
จะเอาจมูกเงาเลยเหรอมันกอ
ขัดจมูกไม่เอาอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอเนี่ยมันเลี้ยงมันเลี้ยงมันเลี้ยงมันมันเลี้ยงไม่ไม่เหมือนกันไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่ติดอ่างเลยไอ้สัตว์
เออ
อะไร
ข้อที่เอ็ดตอบอะไร
เขาได้เปิดตอบเนี่ยกาบหอยแครงอ่ะ หุบหุบกับหุบกับดักจับแมลง
กูว่ามึงมึงไปเรียนภาษาไทยมาใหม่ซะไอเวน
ไอ้เหี้ยกูติดอยู่
เดี๋ยวมึงอ่านโจทย์ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยตอบตอบอะไรวะไอ้มันอ่านว่าเฮียอะไรวะ
เวียนอะไรคอตที่ชอตชั่น
ทิก ทิกทิกเฮียสักอย่าง
อะไร ริก
ทิป
เช็ค
โมโทปิซึม
มอ เออนั่นแหละ
เหี้ยแต่ละตัวภาษาอังกฤษหนึ่งทุกคนเลยไอ้เหี้ย
อะไรทิสมัวโททัน
มึงเข้าใจคำว่าเขตศูนย์ภาษาอังกฤษหรือเปล่าวะ
เอ้ยไม่ตอบตัวซีนนำหน้า มามามาเวิร์กตู้เดานี่ว่ะ
กูไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่วันที่สองอ่ะ
ทุก คนทุกคน
โหไอ้เชี่ยนี่
ทุกคนมาเวิร์กตู้เดาดีกว่า
มึงจำศีลนะเปล่าวะ
เหี้ยกูไม่งหนาวจัดกูไม่อาบน้ำเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน มาเวิร์กตู้เดาดีกว่า
พืช
เอ้ยฟิล์มฟิล์มฟิล์มไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มส่งมา
เอ็มโบ เนาะ
เฮ้ย
เออ
เอาว่ะ
เอาว่า
ที่นี่แม่งเสร็จเร็ว่โพดว่ะ
แม เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
เชื่อกูกลับไปแก้ทุกข้อเฮีย
เออกลับไปแก้ไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
เห็นป่ะ กูบอกแล้วข้อหนึ่งอ่ะ ไม่เชื่อกูกูอะเดามา
เออ ไอ้เหี้ยของจริง
แน่นอนอยู่แล้วอืม
แกแล้วเฮียไม่เอาแล้ว
ข้อสอง ซี โอ ทู นะเว้ย
ข้อสี่ ก่อบัวเฮ้ยก็ถูกดิเออก็ไม่ได้น่าเกลียดนี่หว่า
โอ้ยเฮีย
จิบก็ออก
เก้าออกซิ
ยี่สิบเก้าออฟ
ออกซิน
ไอ้เชี่ยทำไมมึงตอบออกซินเยอะจังวะ
ไอ้เชี่ยกูอะไอ้เชี่ยฟิล์มแม่งก็มั่วเหมือนกันวะ กูดูอย่างทรงพระรัตนตรัย
ไอ้ จิบจิบไปเลย
สามสิบเอ็ด
ฮอร์โมนพืชชนิดใดใช้อย่างกว้างขวาง
มา
ส่งแล้วเย็ดแค่
ไม่รู้อะกูสุ่มจบ
กูออกซินแม่ง
ไอ้ยี่มันดูคะแนนด้วยเย็ดแค่
ดูได้เหรอดูไง view score
เฮ้ยสิบห้าสามสิบ
ไอ้เหี้ยกูได้ยี่สิบไอ้สัส
หุย
ไม่ได้สิบห้า
ไอ้กูได้สิบหกกูได้สิบหก
สิบห้าทำไมหนอ
กูได้สิบหกไอ้เหี้ย
สิบห้าทำไมหนอก็ผ่านอ่ะอืม
กูได้สิบหกไอ้สัส
ไม่หรอ
สิบเจ็ดตอบแล้วไอ้เฮีย
ก็ผ่านอ่ะอืมทำไมหรอ
ไอ้บู
กูได้สิบห้า
กูได้สิบห้าเอ๊ะ
กูได้สิบห้า
โอ้ยเหี้ย
ว่าสิบเอ็ด
กูไอ้เหี้ยกูได้สิบหก
ทำไมมึงได้สิบเอ็ดอ่ะ
ไม่รู้
สู้ๆเพื่อน
แต่ช่างแม่ง ว่าสิบเอ็ดเฉยเลยเฮีย โคตรเฮียช่างแม่ง
ไอ้เหี้ย
นี่หมอตอบบอกคุณ
ไอ้เฮียนี้ตัดเพาะ
ตัด
เหี้ยไอ้เหี้ยฟิล์มมันกดเข้าดูคะแนนในควย
ไอ้สัส เฮ้ยใจเย็นมึงกะจะเอาแบบเต็มสามสิบเลยเหรอมึงจะเกินไปหรือเปล่าวะอ๋อกูไปแล้วนะ
เย็น ไปเลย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 
มีอะไรอีกก็ทักมาแล้วกัน
ทักมาควย
อ๋อกูเลยไอ้เฮียบู
เออ อะไรนะ
กู กูอ่านว่ามึงใช่แต่กูลืมเปลี่ยนคำตอบไอ้เฮีย
โอ้เฮียโง่ ไปละเจอเบิร์นทุกคนทุกท่าน
花さ闇言葉。